สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ ขั้นแรกเราต้องถอดบังลมตัวในออกก่อนครับ ก็มีน็อตอยู่ 4 ตัวด้วยกัน แล้วแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็มาถอดกันที่หัวเทียน เราต้องมีบล็อกถอดหัวเทียนใส่เข้า เราต้องดึงปลั๊กหัวเทียนออก เราใช้บล็อกหัวเทียนใส่เข้าไป เราหาเหล็ก ใส่เข้าไปในรู แล้วหมุน แต่อันนี้ผม ได้ ทำการหมุนและคลายไปเรียบร้อยแล้ว จึงเพื่อจะได้เร็วๆครับ พอเสร็จแล้วเราก็หมุนแล้วเอาหัวเทียนออกมา ขั้นตอนการใส่ก็เป็นการทำเหมือน เดิมแต่ทำย้อนกลับครับ แล้วก็เอาหัวเทียนใส่ที่หัวเทียน แล้วใส่เข้าไปในรู เราอาจจะใช้มือหมุนไปสักเล็กน้อยก่อนก็ได้เพื่อความรวดเร็ว พอเริ่มตึงมือแล้วเราก็ใช้เหล็กช่วยครับ
บ่นค่ะ
ทำ YouTube
อ๋อจ้ะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนเข้าไป ที่เดิม ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ